ดีค่ะ วันนี้พี่นิดก็จะมาทำคลิปนะคะ บทอโหสิกรรมต่อกันนะคะ หรือต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือทุกสรรพสิ่งนะ กายกัมมังนะคะ เคยทำผิดพลาดพลั้งสิ่งใดต่อองค์พ่อพระพิฆเนศไหม เคยขอพรแล้วลืมไปแก้บน หรือว่าขอพรพอได้แล้ว แทนที่เราจะไปทำความดีตอบแทนองค์พ่อเราก็ลืมทำอะไรประมาณนี้ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือบูชาเนาะ ทุกคนก็ให้เรานะ Kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sacittakammaṃ asacittakammaṃ khamatu me ahosikam bhavatu me. กรรมใดๆ ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด โดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ยกขอโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า แม้กรรมใดๆ ที่ใครทำแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายเป็นอภัยทาน ให้เขาเหล่านั้นมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า จะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัว พ้นจากความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจ <coughs> ปรารถนาสิ่งใดเป็นไปได้โดยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จด้วยเทอญ นิพพานปัจจโย โหตุ